ซิปเปิดได้ลึกถึงก้นกระเป๋า ฝาพับขยายได้ถึง 6 นิ้ว ล็อกดีไซน์ใหม่ น้ำหนักเบา แต่จุของได้ 14 ลิตร นี่คือ BM03 กระเป๋าฝาพับที่ออกแบบฟังก์ชันมาจัดเต็ม Quick Access ด้านหน้า หยิบของได้ไว ใส่ก็คล่อง พร้อม 2 ช่องย่อย และ 1 ช่องปากกา ซิปช่องหลักเปิดได้ยาว ตั้งแต่ด้านบนลงถึงก้นกระเป๋า หาของง่าย เก็บครบ 2 ช่องแยกแล็ปท็อป 14 นิ้ว และ iPad 11 นิ้ว
ยืดได้ พร้อมช่องตาข่ายคุณภาพสูง
ดีไซน์ใหม่
ล็อกไว
ใช้ง่าย ไม่เสียเวลา แถมฝาพับขยายได้เพิ่มถึง 6 นิ้ว ใส่ของเพิ่มเท่าไหร่ก็ยังเอาอยู่ มีช่องขวดน้ำด้านข้าง และด้านบนมีหูหิ้ว หุ้มหนังจับถนัดมือ ด้านหลังมาพร้อมกับสายรัดกระเป๋าล้อลาก และช่องซ่อนด้านหลัง วัสดุไนลอนกันน้ำ ซิปออกแบบมาอย่างดี น้ำหนักเบาแค่ 0.67 กิโล แต่จุได้ถึง 14 ลิตร สายสะพายและแผ่นหลังบุนุ่ม สบายทั้งวัน ถือขึ้นเครื่องได้เลย ไม่ต้องโหลดสัมภาระ มีให้เลือก 2 สี สีดำ สีกรม BM03 เป้มินิมอลที่คิดมาครบทั้งดีไซน์และฟังก์ชัน เข้าเพจ bagsbird ทัก inbox ได้เลย ส่งด่วนในกรุงเทพได้ของเร็วทันใจ 3 ชั่วโมงถึงบ้านเลย